ว่างใดก็ตา
สามต้น สี่ต้น ห้าต้นเนี่ยก็กินไม่หมดครอบครัวหนึ่ง
สโลแกนพ่อตา ลาวบอกว่าบ่จำเป็นที่เฮ็ดเป็นมีที่หลายๆ ไร่ ร้อยๆ เป็นร้อยไร่ เป็น 4 ไร่ 5 ไร่ หรือ 100 ไร่ คือเขาก็เฮ็ดได้ แค่เอาเจาะนี่ก็เฮ็ดได้
เลี้ยงครอบครัวได้เลยเนี่ย บ่ต้องซื้อเขา
ลาวบอกว่าเฮ็ดส่ำนี้ก็กินบ่หวาดบ่ไหว ลาวว่าบักพริก ปลูกบักพริกไว้ อันนี้ลาวปลูกไว้อยู่โพนเด้นะ โพน
เลาะตีนโพน
อันนี้สายน้ำ น้ำหยด เวลาบ่แม่นหน้าฝน ปลูกได้คือการเปิดแล้วสปริงไว้ บ่แม่นลาวหิ้วน้ำมาหดเด้ แม่นบ่ตา
ปล่อยน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์มา
แผงโซลาร์เซลล์ ลาวบอกลูกเขยลาวมาติดไว้ แม่นบ่ตา
กลุ่มนี่พ่อมาติดเอาเองเบิดเลย สายๆ เนี่ยหลาย
สายนี่พ่อตาเดินเองแม่นบ่
เออ
อันนี้พ่อตาเดินเองอันเนี้ย แต่ว่าเขาเฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์ไว้อยู่ฝั่งพุ้น แต่ว่าต่อมา
แผงโซลาร์เซลล์นี่อยู่บ้าน
เออ ต่อมาอีกเทื่อหนึ่ง
เดินหน้ามา
อันนี้เขาเอิ้นบักพริกหยังก็ตา
ฮะ
บักพริกหยังก็เนี่ย
เขาเรียกว่าพริกสวน
พริกสวนตินะ
เออ
ว่ามันพริกชี้ฟ้าติ
สวนนี่ไหนปลูกอยู่โพนค่ะ
พริก
เขาเรียก
ชี้ฟ้า
สวนพริก
เธอ พริกโพน
โอ้
ปลูกไว้อยู่โพน
อยู่เนินโพน ไม่ใช่พริกสวน
มันอยู่โพน
มันอยู่เนินเทิงโพน ตาปลูกไว้เทิงโพน
ไปเนี่ยอ้อมไปเนี่ย อ้อมอ้อม
ไปทางไหนไป อันนี้มันเลาะฮั้วได้เนี่ย เลาะสวน
ทางเฮาเนี่ย
เดี๋ยวผักกระเดาอะ
เลาะฮั้วเลาะสวนมาเจอโพน
กินบ่ผัก ยอดผักกระเดาอะ โอ้ หอม
สะ
หอยๆ
หอมเนาะ
น้อยเกิน
ต้นอ่อน
โพน อันนี้โพน
เก็บบักพริกไปใส่ต้มปลาเฮา
อันนี้
ยังก็รอ
อันนี้ถ้าได้ปลานี่ก็อันอีตู้ อีตู้ดี อันนี้อีตู้ดี หรือว่าภาษาไทยก็แมงลัก ตู้ดี ผักซีก็มีอยู่ แต่ว่ามันตายหมดแล้ว มันอันกำลังขึ้นใหม่ เราหว่านไว้
ตามหลักมัน เออ มันก็จะซื่อๆ กันมา
เราก็ นี่ล่ะ พี่น้องเบิ่งวิวทิวทัศน์ อันนี้วัด เราเฮ็ดแล้วยามมื้อเช้าเราก็ไปวัดนี่ ย่างจากสวนบัดนี้ไปวัดนี่ แป๊บเดียวเราก็เฮ็ดไปส่งพระ ไปจังหันนี่ละ ไปจังหันแน่ ใส่บาตรใส่พก เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เราก็มีคนเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน บักม่วงบักม่วงเขาเพิ่นก็เฮ็ดทาน เขาก็มาเก็บของเรา อันนี้บักพริก งามอีหลี ใส่ละกะต่าเจ้า นี่ไก่เก็บบักพริกไปต้มปลาเตีย ไปต้มส้มปลาเนาะ อันนี้ละ
สูงๆ นะ ขึ้นไปนั่ง
มื้อหน้ากะสิพามารีวิวใหม่ อันนี้ คลิปนี้กะจบส่ำนี้ละพี่น้อง บ๊ายบาย น้อยๆ ส่ำนี้ก็กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย เบิ่งไว้เด้อ บ่ต้องหาสวนใหญ่สวนโตดอก
คือเด็กน้อยเล่น
บ๊ายบาย